เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่ ให้ผู้คุมไปทำร้ายร่างกาย ผู้ต้องขังเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นข้าราชการตำรวจนี่โทษผิดวินัยร้ายแรงนะครับผิดวินัยร้ายแรงถือว่าข่มเหงรังแกประชาชนโทษถึงกับไล่ออกจากราชการเลยนะครับ อันนี้เราต้องเข้าใจว่าเวลาอยู่ในเรือนจำเนี่ย มันเป็นแดนสนธยา ผู้มีอำนาจมากที่สุดคือผู้บัญชาการเรือนจำนะครับ ใครจะเป็นใครจะตุยเนี่ยผู้บัญชาการเรือนจำมีอำนาจมากนะครับ มีอำนาจมากนะครับ ของราชทัณฑ์นะครับ และลงไปแดนเนี่ยนะครับ พวกผู้คุมที่เป็นหัวหน้าแดนแล้วก็มีพวกนักโทษมันร้อยพ่อพันแม่ขาใหญ่อะไรเยอะแยะเลยนะครับ ผม ดูจากพยานหลักฐาน ประจำวันที่เขาไปแจ้งความดำเนินคดีผู้คุม และหนังสือร้องเรียนแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องนี้ทาง ผู้บัญชาการเรือนจำโดยเฉพาะอธิบดีกรมราชทัณฑ์หรือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านรัฐมนตรีทวีสอดส่อง จะต้อง ออกมาเคลียร์เรื่องนี้โดยเร็วนะครับไม่นั้นเนี่ยกระแสสังคม กระแสอะไรเนี่ยมันจะ ไปกันใหญ่ นะครับ จุดที่ท่านจะทำได้นะครับจุดที่ท่านจะทำได้นะครับ หนึ่ง ตามความเห็นผมนะครับ ต้องเอากล้องวงจรปิด ทั้งหมดนะ ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเปิดให้สื่อมวลชนดูเลยครับ เอากล้องวงจรปิดนะ ตรงทางเดินนะ ให้เปิดมาถ้าไม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ต้องเอา ก่อนที่ผู้กำกับโจ้จะเข้าไปอยู่ที่ขังเดี่ยว นะครับ แล้วก็ปล่อยภาพไหลไปตามธรรมชาติจนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยไขประตูและเอา ร่างของผู้กำกับโจ้ออกมา มันจะได้คลายข้อสงสัย ว่าไม่ได้มีใครไปทำให้ตาย นะครับ เขา ฆาตกรรมตัวเองผูกคอตายเองนะครับ ผูกคอตายเอง ประชาชนทั่วไปอดจะสงสัยไม่ได้หรอกครับ หนึ่งมีเรื่องไปร้องเรียน ผู้คุมว่าผู้คุมทำร้ายร่างกาย สองไปร้องเรียนไปถึงผู้บัญชาการเรือนจำผู้บัญชาการเรือนจำ ตามหลักผู้บังคับบัญชาต้องลงโทษผู้ใต้บังคับบัญชาคือลงโทษผู้คุมนั้นนะครับแต่ผู้บัญชาการกลับไปไกล่เกลี่ย ไกล่เกลี่ย นะครับไกล่เกลี่ยไม่ไม่ได้ครับมันเป็นการละเว้น เป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ แล้วพอเปลี่ยนท่านผู้บัญชาการเรือนจำผู้บัญชาการเรือนจำอีกท่านหนึ่งก็จะไปบอกว่าจะย้ายจะไม่ อะไรเนี่ยนะฮะ จะไม่ปลอดภัยนะครับ เรื่องนี้ต้อง รีบออกมาชี้แจงทำความกระจ่างให้กับสังคมนะครับผมว่า ความเห็นผมนะครับ เราก็สงสัยไปตามภาษาตำรวจ หนึ่งก่อนไอ้ผู้กำกับโจ้จะโดนไปขังซอยเนี่ย ผมว่าไม่มีใครแม่นอยากโดนไปขังซอยแล้วครับ นะครับ ขังซอยเหมือนการลงโทษเป็นการลงโทษนะครับ ทางทนายความเขาก็บอกแล้วว่าผู้กำกับโจ้ไม่ได้ร้องขอว่าจะขึ้นไปขังซอยเพราะเป็นโรคหวาดระแวงกลัวคนอื่นจะทำร้าย แต่นี่ อาจจะมีคำสั่งลงโทษให้ไปขังซอย ก่อนหน้านั้นวันหนึ่งภรรยาเขา ไปเยี่ยมก็ไม่ได้มีอาการอะไรที่จะคิดสั้นเครียดนะครับ บอกว่า เป็นข้อสงสัยว่าเขาไม่ได้ฆ่าตัวตายเอง ก่อนผู้กำกับโจ้จะเข้าไป มีใครเข้าไปอยู่ในห้องนั้นรอแล้วหรือเปล่า มีใครเข้าไปคนสองคนรอแล้วหรือเปล่า ต้องดูภาพตอนผู้กำกับโจ้เนี่ยจะเปิดประตูเข้าไปเนี่ยมันมีอาการตกใจไหมนะครับ รีบเอากล้องวงจรปิดมาเปิดให้ประชาชนเขารับรู้รับทราบเถอะครับ เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะครับเดี๋ยวกล้องมันจะเสียซะอีกนะครับ เดี๋ยวกล้องมันจะเสียซะอีกนะฮะ เอาเอาเอาออกมาเลยเอาออกมาครับ มันคือผู้กำกับโจ้เนี่ย โดนลงโทษโดนศาลลงโทษเพราะไปละเมิดสิทธิมนุษยชนเอาถุงดำไปคลุมหัวเขา นะครับเอาถุงดำไปคลุมหัวเขาจนเสียชีวิต แต่ตอนไอ้โจ้มันถูก ไปขังในเรือนจำ นะครับ และจะมีมือปืนคุ้มกันอะไรกันนะครับผมก็เข้าไป แล้วก็ แสดงตัวว่าผมร้อยร้อยตำรวจเอกเรวัชนะครับ เป็นชุดเฉพาะกิจ ลาซันต้องไปเจอนายผมคือผู้การโสพลนะครับลาซันก็จะไม่ยอมมานะครับไม่ยอมมาผมก็ชักข้าวหลามผมอะเป็นสี่สี่แมกนัม ชักและง้างนกถ้าลาซันไม่ไปผมยิง นะครับแล้วก็บังคับให้ลาซันเนี่ยขับรถกระบะมาแล้วผมก็นั่งประกบมา ถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้ผมคงโดนพรบอุ้ม ทรมานครับ ก็เอาปืนไปจี้เลยครับจี้แล้วบังคับให้มามาหาผู้การโสพลนะครับ ท่านท่านผู้การก็เอามาเค้นที่บ้านพักใช้คำว่าเค้นครับ เค้นนะครับ เค้น ว่าใครยิงสสกมล เอาข้าวหลามไปซ่อนไว้ที่ไหนนะครับ โอ้ผู้การโสพลนี่ มือหนักครับมือหนัก เป็นมือปราบครับท่านเป็นมือปราบนะครับ พยัคฆ์ร้ายตะวันตกนะครับ มือปราบภาคตะวันตกนี่จะมี ถวิลเปล่งพานิชราชศักดิ์จันทรัตน์โสพลสวิคามินนะครับ วรพจน์ประชาเดชะนะครับมารุ่นรุ่นเก่าๆก่อนผมนะครับมาเนี่ยนะครับ ปืนมันบอกไปทิ้งไว้ในแม่น้ำ งมหาอะไรก็ไม่เจอ งมไม่เจอก็เดี๋ยวงมเองครับมาเนี่ยนะครับ ข้าวหลามอาก้าเนี่ย นะฮะ งมไม่เจอครับ เอาผูกหลักเข้าไว้โดดจุ้งเข้าไปงมมาเจอแล้วครับมาเนี่ยเป็นไปตามคำรับสาภาพ ไม่รู้มึงใช้วิธีการนอกกฎหมายมึงก็โดนวิธีการนอกกฎหมายเหมือนกันนะ รายละเอียดมันเยอะครับมาเล่าออกสื่อไม่ได้นะครับ เล่าออกสื่อไม่ได้นะครับท่านผู้อำนวยการที่เป็นลูกสาวของท่านสสกมลเสมอเหมือน เหตุการณ์มันก็กี่ปีแล้วเนี่ย สองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้า จะสี่สิบปีแล้ว จะสี่สิบปีแล้วครับจะสี่สิบปีแล้วนะครับ นะประมาณสี่สิบปีบังเอิญเปิดดูแล้วเห็นคอมเมนต์ ครับกระสุนจุดสี่ห้าจุดสี่ห้าเนี่ย จุดสี่ห้าคือนิ้ว มันเรียกแยกกัน ไอ้กันเนี่ยอเมริกาเนี่ยเขาจะเรียกเป็นนิ้วเขาจะใช้มีจุดนำหน้าจุดสี่ห้านิ้วแต่ถ้าทางยุโรปเขาใช้เป็นมิลลิเมตร ก็เลยเป็นสิบเอ็ดมม นะครับสิบเอ็ดมม เหมือนค่าช่างตวงวัดอะไรอย่างนั้น นะครับเป็นนิ้วเป็นเซนนะครับเป็นนิ้วกับเป็นเซนนะครับ ขนาดเดียวกันครับจุดสี่ห้านิ้วแต่เขาไม่นิยมคำว่านิ้วนะครับใช้จุดสี่ห้าเฉยๆนะฮะ ชายแดนไทยกับเขมรใช่ไหมครับชายแดนไทยกับเขมรเนี่ยบังเอิญมันอย่างนี้ครับ อ่า มันก็เป็นเรื่องที่ เริ่มมาจากมาร้องเพลงก่อนนะครับแล้วไปเผาศาลาที่ทางกองทัพไทย ไปสร้าง เข้าไว้เป็นที่พบปะสังสรรค์กันอะไรกันอย่างนี้นะครับและ ไอ้สื่อโซเชียลมันก็ลงแย่กันไปแย่กันมานะครับท้ากันไปท้ากันมานะฮะ มันเป็นจังหวะที่กองทัพ เขาฝึกร่วม ฝึกร่วมรบ เขาบ้าโกมั้งครับ ด้วยกระสุนจริงหมดไปเมื่อวันที่เจ็ดนะครับหมดไปเมื่อ แปดเก้าวันเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก นะครับ เอฟ สิบหก นะครับรถถังลำเลียงสายพานซ้อมเหมือนกับเกิดศึกสงครามจริงนะครับเขาฝึกซ้อม น่าจะคบโกที่โคราชนะครับ มันอยู่ในพื้นที่กองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่สองเขาก็เอาพวก รถถังรถลำเลียงสายพานอะไรที่ มันตั้งประจำการอยู่ที่ตามแนวชายแดนนะเคลื่อนมาเพื่อมาร่วมทำการฝึก ทางฝ่ายเขมรก็ตกใจว่าเฮ้ย ประเทศไทยแม่งเคลื่อนไหวก็ใหญ่เลยสงสัยมันจะทำศึกกับเราแน่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่า คงไม่มีอะไรรุนแรงขนาดนั้นแหละครับมานะ มันไม่ดีนะครับทำสงครามเนี่ยนะครับแพ้ชนะกันเนี่ย สิ่งที่เดือดร้อนคือ ทหารเดือดร้อน เขาต้องสูญเสียชีวิตนะครับต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสูญเสียชีวิตนะครับ สองคือชีวิตประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ย ไม่เป็นปกติสุขนะครับ